อันนี้รับทำกระจกอลูมิเนียมนะครับ นี่คือบานตู้เค้กอเมซอนกระจกสุญญากาศ เป็นอย่างนี้นะครับ ตู้เค้กเราก็รับนะครับ นี่เราก็ใส่ กระจกเข้าไปนะครับ อันนี้ ที่เสร็จแล้ว อันนี้คือบานใหญ่เป็นบานตู้เค้กอยู่นี่นะครับ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษทำขึ้นเพื่อให้ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามช่องอาจารย์จักษุทิพย์พิชิตกรรม คลิปนี้จะเป็นคลิปการพยากรณ์เกี่ยวกับคนที่เกิดทุกข้างขึ้นทุกข้างแรมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยอาจารย์จะใช้ไพ่สำรับกลางเปิดแค่สามใบเท่านั้น เดี๋ยวเราไปรับชมคำพยากรณ์กันเลยค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปสำหรับคนที่เกิดแรม สิบเอ็ด ค่ำนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะได้เศียรอะไรวุ้ย อืม เศียรที่ได้นะคะ จะเป็นเศียรของพระพิฆเนศทรงศึกนะคะ อันนี้เป็นเศียรเก่ามากเลยไม่ค่อยออกนะคะ เป็นเศียรเก่าเศียรโบราณมากเลยนะคะ หนักมากด้วยจะบอกให้ ถือคนเดียวทำคนเดียวซ่อมคนเดียวไม่ไหวนะ ต้องมีคนต้องมีคนช่วยทำนะคะ เพราะว่าหนักมาก ถ้าเศียรสมัยใหม่ๆนี่ก็เบาแล้ว แต่อันนี้หนักจริงๆแล้วอันนี้ก็เป็นเศียรพระแม่พันธุรัตน์ อันนี้ก็เป็นเศียรเก่ามากหาไม่ได้แล้วแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเศียร เอ่อปู่พิราบป่าหรือปู่พิราบเดินดง <coughs> คนที่เกิดแรม สิบเอ็ด ค่ำเนี่ยนะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย จะมีความโชคดีในด้านธุรกิจ ไม่ว่าคุณจะคิดจะทำอะไรในเรื่องของธุรกิจนะ คุณจะประสบความสำเร็จ นะคะ ใครที่มีศัตรูคู่อาฆาตอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็จะร้ายกลายเป็นดี นะคะ เหมือนกับว่าดวงเราแข็งในปีนี้ อ่า เราทำอะไรก็จะเจริญรุ่งเรือง แต่ให้สวดมนต์ถือศีลภาวนานั่งสมาธิควบคู่กันไปด้วย อะไรที่มันผ่านมาที่มันท้อแท้ ที่มันแบบเหนื่อยและเหี่ยใจจนแบบล้มเลิกไปแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร ก็พับมันไว้ แล้วก็เอามันขึ้นมาใหม่นะ ถ้าของเก่าเป็นอย่างนั้น ก็ปีนี้ก็เอารื้อโครงการขึ้นมาใหม่ นะคะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จดีนะคะ มีโอกาสมีจังหวะที่ดีที่จะขยับขยายธุรกิจในเรื่องการเงิน เพราะคุณได้เศียร <coughs> พ่อพิฆเนศ ชนะแน่นอนนะ ยิ่ง <coughs> ถ้างานอันไหนที่ ใช้สมองเยอะๆเนี่ยนะ จะประสบความสำเร็จมากเลยนะ แบบบางทีคนทำงานนั่งโต๊ะหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ จะประสบความสำเร็จมาก งานที่ใช้สมองใช้ไอเดียจะไปได้ดีแล้วก็โลดแล่น แล้วก็ประสบความสำเร็จมากนะคะ <coughs> ก็อันนี้ก็ดีใจด้วยนะคะ เพราะว่า ได้เศียรแบบนี้โอเคตลอดทั้งปี ส่วนเรื่องอุปสรรคอะไรเนี่ย <coughs> อาจารย์ไม่พูดถึงนะ เพราะว่าอุปสรรคมีมีทุกมีทุกงาน มีทุกบริษัท อันนี้ก็จะพูด <coughs> พูดถึงเรื่องที่ มันโอเค แล้วก็ดีเป็นเรื่องที่ชิ้นใหญ่ๆแล้วกันเนาะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่จะฝากไว้สำหรับ คนที่เกิดแรมสิบเอ็ดค่ำ เอ่อ เรื่องความทุกข์ อย่าเป็นคนอมทุกข์นะ อะไรที่มันเข้ามาแล้วอย่าคิดมากนะคะ พยายามแบบปล่อยผ่านให้ได้ภายในหนึ่งวันหรือสองวันนะ โดยการที่นั่งสมาธินะคะ ไม่ว่าคุณจะทุกข์เรื่องความรัก เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องเปลี่ยนที่อะไรต่างๆนานาก็ตาม อย่าเป็นคนอมทุกข์ คือเครียดได้คิดได้ แต่คือต้องปล่อยนั่งสมาธิเกิดปัญญาแล้วมันแก้ไขปัญหาได้ตลอดทั้งปี มันมีหนทางออก มันมีหนทางแก้ไขนะคะ แต่อย่าปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความทุกข์ ถ้ามันจมอยู่กับความทุกข์ชีวิตมันเดินหน้าต่อไปไม่ได้ มันเหมือนสิ้นหวัง แล้วมันก็จะไปขัดแย้งกับที่ คุณได้เศียรพระพิฆเนศ มันจะฉุด มันจะฉุดความโชคดีของคุณลงไปด้วยเลย เพราะเราท้อแท้เราจะไม่มีแรงไง เราจะไม่มีแรงทำอะไรแม้กระทั่งเดิน นะคะ แล้วก็จะทำให้ <coughs> กิจการงานของคุณนะมัน มันไม่โอเคนะ มัน มันจะสะดุดน่ะ แล้วเงินทองที่ได้มามันก็จะไม่ดีอย่างที่บอก ในส่วนของเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะ ให้ระวังตานะคะ ในปีหน้าเนี่ยฟันนะ พวกกระดูก พวกฟัน แล้วก็พวกตาในตาเรานะ ระวังพวกต้อเตอร์ มองไม่เห็นหูตาฝ้าฟาง หรือตามัวเป็นไก่นาตาฟางตอนเย็นๆอะไรแบบเนี้ย เอ่อ ให้ ให้ระวังแบบนี้ ก็ไปหาวิตามินหาอะไรมากินนะคะ อ่า แล้วก็ส่วนเลขที่ถูกโฉลกของคนที่เกิดแรมสิบเอ็ดค่ำ นะ ให้เน้นนะคะ ใช้เลขหนึ่ง เลขหนึ่ง เลขสอง แล้วก็เลขหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็หนึ่ง สลับกันให้มันเป็นแบบนี้นะคะ อ่า ให้เน้นที่เลขหนึ่งไว้ เพราะเรื่องการเงินเรื่องอะไรมัน มันจะโอเค แต่ในนี้อาจารย์ฝากไว้นิดนึง ว่าคนที่เกิดแรมสิบเอ็ดค่ำเนี่ยระวังเสียเครดิตเรื่องการเงินนะ อย่าไปเซ็นสัญญาค้ำประกันช่วยเหลือให้ใครกู้เก้อไม่เอาเลยนะคะ เพราะว่าในอนาคตในภายภาคหน้ามีคนบางคนหรือดวงบางดวงจะมีเกณฑ์ที่จะเสียทรัพย์ในเกี่ยวกับเรื่องเงินแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นหยุดเลยนะคะ อย่าให้ความช่วยเหลือใครโดยที่เราก็ยังไม่ไหวนะ อย่าใจอ่อนนะคะ เดี๋ยวหมดตัวนะ เอาละค่ะ ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับ เอฟ ซี คนไหนที่ไม่ทราบข้างขึ้นข้างแรมของตัวเอง ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาใต้เมนต์นี้ได้นะคะ เดี๋ยวน้องแอดมินเขาจะหาให้ แล้วเขาก็จะส่งเป็นลิงก์คลิปไปให้นะคะ เราก็เปิดดูได้ค่ะ